ดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนนี้ด้วยสตาของคุณสมเป็นนวรัตรุ่งเรืองสตาของคุณสรินทีนาบำรุรงสธาของคุณสลีลาสีแสง ศรัทธาของเห็กชายชาลีโจรดาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้แล้วขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทางปวงมหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณส้มเป็นอวรัตรุ่งเรืองให้คุณสร,รินทีนามบำรุงให้คุณสลีลาสีแสงและเด็กชายชาลีโจนนามบำรุงจงได้มีความสุขก,กายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภยัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขอดูโมทนาสาธุแล้วคืนวันรุ่งนี้คืนวันรุ่งนี้จะเป็นสตาของอาจารย์ถากรสมขันเงินสตาของคุณสำราญจัทรพิทัก สตาของกุลสิ่วเนี้ยนแสอุยสตาขาองกุลอุไรวันสุนทรมาลายร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจา้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับขอให้ได้รู้ถึงแจ้งในคำสอนพระเจ้านั้นเนี่ยประเสริฐที่สุดครับ ประเสริฐที่สุดเพราะบรรปลายของชีวิตของเรานั้นไม่ตกต่ําต้องได้พบพระพุทธเจา้าได้ฟังธรรมะของพระเจา้าได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานเหมือนอย่างอรหันอคคาสาวกต่างๆนั่นแหละครับนั่นคือตั้งเป้าหมายท,ท,ที่ถูกต้องเอาไว้เพราะกุศลกรรมที่ทําในครั้งนี้มันจะเป็นบันไดให้เราได้สําเร็จสมความปรารถนาได้ถึงเราไม่ปรารถนาไม่ก็ได้แต่มันได้อะไรนะฮะ ได้กำลังของตัวมันเองแค่ในสุคติเทวโลกครับบุญนะฮะถึงท่านไปตั้งปรารถนาท่านก็ได้ในสุคติได้เทวโลกแต่ที่มันดีไปกว่านี้ก็คือให้ได้พบพระพุทธเจ้าอันนี้ไม่ปรารถนาก็ไม่ได้พบนะฮะพุทธเจ้านี่ไปตัง้งปรารถนาในฟังธทมคำสุนเจ้าก็ไม่ได้ฟังนะฮะไม่ได้เพราะผลของบุญในขั้นกามาว้ชั้กุศลคือนําให้เราได้ปีุนที่ในสุคติเทวโลก ตอนนี้บุญเนี่ยพูดนใไ้ชัดเจนเลยนะฮะบุญเนี่ยมันมีอายุมีแล้วก็หมดคอยเข้าใจนะฮะบุญเนี่ยลาผลของบุญบุญเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดผลของบุญผลของบุญมันมีอายุผลของบุญส่งในสุขติเทวโลกสุขติก็คือมนุษย์เทวโลกก็คือโลกของเทวดาไม่มีสวรรค์นะฮะให้เราได้เข้าใจนะครับ บุญไม่ได้ส่งผลให้เกิดในสวรรค์แต่บุญส่งผลให้ได้เกิดในสุคติและเทวโลกมนุษย์สโลกเทวโลกลมโลกอรูปลมนี่ครับผลของบุญนะครับตอนนี้เราต้องเข้าใจนะฮะมนุษย์เนี่ยอยู่ได้เพราะความเพียรเทวดาอยู่ได้ด้วยผลของบุญ พรมอยู่ได้ด้วยผลของฌานอารูปพรมอยู่ได้ด้วยผลของอรูปพรมทั้งหมดนี้มีแล้วก็หมดเราเกิดเป็นมนุษย์นี่ต้องอาศัยความเพียรน,นะครับต้องอาศัยความเพียรต้องมีความเพียรจึงจะมีความสุขมีความเจริญมีความกวนาแต่ถ้าหมดความเพียรเมื่อไรตายครับ ตายครับท่านทราบไหมครับหมดความเพียรมาเลยอ่ะหมดความเพียรพระหมดบุญไม่ใช่หมดความเพียรม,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 ยมันทําไม่ไหวแล้วคือแกโอ้นี่ยังไม่รู้เรือหมดความเพียรตอนไหนหมดความเพียรคือทําไม่ไหวแล้วลุกไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวแล้วมผมบอกกับแม่ผมแม่ ตอนนี้เหลือสามเลยนะแม่นะสามก็ให้สามพันนะแม่นะเงินเดือนเพราะไเงินเดือนแม่เดือนละสามพันสามบทไงถ้านั่งนอนยืนเดินได้ให้สี่พันแม่เหลือสามเลยนะแม่นั่งนอนยืนให้สามพันพอเหลือสองนะนั่งก็นอนแม่เหลือสองพันเลยนะพอเหลือน,นอนางเดือวแม่ผมจะให้สองพันนะแม่นะเออ ให้ท่านดีใจเพราะท่านหมดความเพียรแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะครับมนุษย์นี่หมดความเพียรแล้วอยู่ไม่ได้ครับตายจอจนขย์คอยเข้าใจก่อนนะครับว่าหมดความเพียรหมายถึงอะไรครับทำไม่ไหวแล้วอายุมากแล้วทำไม่ไหวแล้วนะเหลือนนั่งก็นอนต่อไปก็เหลือนนอนอย่างเดียวแล้วเพิ่อลนนอนอย่างเดียวก็คือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับ แั้มนุษย์เนี่ยอยู่ได้ด้วยความเพียรน,นะฮะหมดความเพียรก็ตายนั่นหมายถึงแก่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องตายเทวดาเขาไม่ได้แก่นะฮะเทวดาไม่ได้อยู่เพราะความเพียรน,นะฮะแต่เทวดาอยู่ได้ด้วยผลของบุญเพราะหมดผลของบุญอาการจะปรากฏรัศมีหมดแล้ว ที่เคยมีรัศมีสว่างสวัยไปทั่วเนี่ยหมดแล้วครับเงื่อออกเครื่องทรงเนี่ยสีหมดแล้วครับหมดสีแล้วนั่นคืออยู่ได้เจ็ดวันงั้นพระนางพุทธสีจะหมดอายุตอนที่เป็นบาทบระชากาท้องเส้าสกะเทวราชท้าวสกตะทดศ a า r แล้วพระนางพุทธี หมดอายุจะต้องไปแนละ้วจึงเรียกเข้าฟังบอกนะฮะว่าเธอจะตำ้องจะต้องไป <c oughs> เพราะหมดบุญแล้วแล้วก็มีบุญเธอต้องการอะไรขอพรพระนางจึงได้ขอพรสิบประการนะฟังพระเวสสนเลยใช่ไหมฮะนะขอพรสิบประการ ส่วนพรมีอะไรบ้างไปฟังที่เออไปฟังเ้าไหมนะ่นะคะมีใครยังไม่เคยฟังเลยมีไม่ย่านั่งอยู่เนี้ยอ้าฟังศาสนะจะได้รู้พรสิบประการมีอะไรบ้างเนะอ้อไปมัวฟังแต่เรื่องแหลไม่รู้เรื่องหรอครับไม่รู้เรื่องผมฟังขอภัยนะครับพระเทศเรื่องมหาชาติพระเวสสนรที่รเนี่ยสลดใจ คือฟังแล้วก็ไม่เป็นเรื่องเป็นเล้านะครับแถมยังมีส่งเครื่องอีกด้วยเลยยิ่งแย่ใหญ่แหลก็แย่แล้วนะครับนะบเพราะมันไม่รู้เรื่องอไม่รู้เรื่องดังนั้นผมจึงต้องจัดขึ้นมาให้มีเทศมหาชาติบาลามีแ,แต่งคำกรอนบอกเลยนะครับเทศธรรมวัตรนะฮะไม่ใช่เทศแบบอื่นนะครับธรรมวัตรเขาคืออ่านไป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  นั่นคือธรรมวัฒนนะเอาตกลงในส่วนของเรื่องผลของกรรมนะครับสามารถส่งผลได้เกินกว่าหนึ่งชาติ้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติเพราะลัดนิ้วเดียวกุศลจิตเกิดได้แสนโกรขณะกุศลจิตเกิดได้แสนขณะก็มีวิบากไปสนทิได้แสนโกรชาติในแต่ละชาติก็ ส่งผลหนะ้าผลบุญก็ไม่ไปสู่นะทุคติไปสู่สุคตินะครับส่วนผลของบาปก็เช่นเดียวกันทำบาปชั่วรัดนิเดียวนะฮะจิตเกิดแสนกดขณะก็ไปสนที่ในทุกข์เสียใบยภูมิซะแสนโกรธชาติเช่นเดียวกันนะครับนะผลบุญก็มีผลบาปก็มีผลและก็กำลังของผลบุญนั้นที่จริงสูงกว่านะครับ กำลังของผลบุญนะฮะนะเอามากี้พูดถึงยังไม่จบนะฮะเทวดาหมดบุญก็ต้องกลับนะฮะต้องกลับเทวดาหมดบุญก็กลับนั้นเทวดานั้นอยู่ได้ด้วยผลของบุญหมดบุญแล้วก็ต้องกลับพรมอยู่ได้ด้วยผลของฌานหมดผลของฌานแล้วก็กลับอรูปพ,พรมก็อยู่ได้ด้วยผลของอรูปฌาน หมดผลของอรูปฌานแล้วก็ต้องกลับกลับก็คือแล้วแต่กรรมที่ทำไม่เบื้องหลังจะให้ไปเกิดที่ไหนที่ไหนนะฮะอยากรู้ก็ต้องศึกษานะความเป็นไปของชีวิตนะในอคัญยสูตรท่คณิกายแต่เราเรียนอภิธรรมะถึงขั้นกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ยก็น่าจะเพียงพอ รายละเอียดที่สุดในเรื่องของสารวัตรของชีวิตสังสารวัตรของชีวิตมนุษย์นะครับเป็นอย่างนี้ครับจนให้เราได้เข้าใจนะนะมนุษย์หมดความเพียนแล้วก็อยู่ไม่ได้ตายตายหรือจะไปเกิดที่ไหนก็แล้วแต่กรรมเก่าจะส่งผลไปเป็นเทวดาหมดผลบุญแล้วก็อยู่ไม่ได้จุติคือตายเป็นพรหมหมดผลชาญแล้วก็ต้องจุติคือตายเป็นลูปพรหมหมดของอรูปชาญแล้วก็จุติ คือตายและจะไปเกิดที่ไหนก็้วแต่กรรมเก่าที่ทำไว้นะฮะเป็นสัตว์นรกหมดผลของบาปพ้น <c oughs> เป็นเปรตหมดผลของบาปก็พ้นเป็นอสุรกายหมดผลของบาปก็พ้นเป็นดีรชาญหมดของบาปก็พ้นนะพ้นและจะไปเกิดที่ไหนก็จะแต่กรรมเก่าเพราะกรรมเก่าแต่ละคนนีมีอยู่เ,อเยอะแยะมากมายนะฮะมีมากมายถึงจะไปตกนรกแล้ว ผลบุญก็ยังมีอยู่ที่จะนําเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาได้อีกนะแม้เราก็เหมือนกันนะฮะสิ้นชีวิตจบมนุษย์แล้วแล้วแต่กรรมที่ทําไว้ในอดีตจะสมผลเดี๋ยวเราจะศึกษากันตรงนี้นะครับกรรมอะไรจะสมผลก่อนนะครับเรื่องนี้อา้าวตกลงนะประการแรกนะการแรกเราทราบแล้วนะครับชนกกรรมนําไปสนทินะฮะ,ะประการที่สอง ทำให้วิบากจิตและกรรมชรัชลูกเกิดในประวัติการนะไปสนที่ในมนุษย์เทวดาพรหมอรูปพรหมต่างๆเนี่ยมีกรรมชรลูกอะไรก็ไปสนทิวิญญาณนําเกิดประการที่สองชนกกรรมทําให้วิบากกิตและกรรมชลูกเกิดในประวัติการกรรมเมื่อทําแล้วนะฮะ ทำให้มีบากจิตและกรรมฉลุกเกิดในประวัติการประวัติการคือหลังจากปฏิสนธิปฏิสนธิมีขณาจิตเดียวนะครับปฏิสนธิมีขณะจิตเดียวส่วนประวัติมากมายถึงขนาด80ปีร้อยป,ปีพันปีหมื่นปีแสนปีที่เป็นประวัติการทางนนนะครับฉะนั้นสำคัญตรงที่ปฏิสนธิ เป็นผลของกุศลหรือผลของอกุศลถ้าปฏจจิสนที่เป็นผลของกุศลนำเกิดในสุขติหมดหน้าที่ไปสนที่แล้วต่อไปก็เป็นหน้าที่ของประวัติคือเกิดสืบต่อกันจับไปสนทิเดินก็วิบากจิตและกรรมชรูุเกิดในประวัติการนี้ก็ได้แก่ทำให้เกิดจกักขุประสาทเกิดโสตรประสาทเกิดคานปรสสาทเกิดชิวาปรสสาทเกิด กายประสาทนะอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆนี่ก็จะเริญเติมตามมาจนครบอันนั้นนี่คือผลของกรรมในประวัติทั้งในสุขติและในทุคตินะครับวิบากกิจกรรมชลูุเกิดในปฏิการนี้หมายถึงทั้งสุขติทั้งในทุคตินะสำหรับเทวดาเขาเกิดครบไม่มีประวัติการแต่มนุษย์นั้นมีไปสนทิและประวัติการ ในัจฉานมีเป็นสิทธและประวัติการสัตว์นรกไม่มีประวัติการพระสัตว์นรกนั้นเกิดด้วยอโอปะปะติกะมีร่างกายผุดขึ้นครบครบตามแบบของสัตว์นรกน่าไม่ได้ไปอยู่ในคันบรนดาเหมือนอย่างมนุษย์สมมนุษย์นั้นมีกรรมและผลของกรรมนำเกิดนำเกิดครั้งแรกชื่อว่าปฏิสนธิการ เมื่อไปสนธิการทํากิจทําหน้าที่มีสองอย่างนะครคืที่ไปสนที่วิญญาณอย่างลงสู่ไสนธิและกรรมชรลูกอย่างลงสู่ไปสนธินะไปสนที่วิญญาณดวงใดดวงหนึ่งในจํานวน9ดวงสําหรับมนุษย์นะฮะไปสนที่วิญญาณของมนุษย์คือมหาวิบาก8ปดไอเหตุกากุศลวิบากหนึ่งรวมเป็น9อย่างลงสู่ปฏิสนธิที่ผมพูดเร็วกเพราะเราเรียนผ่านมาแล้วนะฮะ น้าใครไม่ได้เรียนอภิธรรมก็ฟังไปก่อนปฏิสนธิวิญญาณของมนุษย์เนี่ยมีเก้าคือมหาวิบากแปดดวงดวงใดดวงหนึง่งหรือไม่ก็เป็นอเหตุุกะกุศลมิบากปฏิสนธิตาเหตุุกะกุศลวิบากไปฏิสนธิก็จะเป็นบ้าเป็นใบมาใจกำเนิดหรือเป็นบ้ามาใจเ,เ,เกิดมาก็เป็นบ้าเลยหรือไม่ก็เกิดมาพร้อมด้วยไม่มีปัญญาเขาเรียกว่าปัญญาอ่อน พิการอย่างใดอย่างหนึ่งตาพิการแขนขาดไปข้างหนึ่งหรืออย่างใดก็แล้วแต่พิการ <c oughs> นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของไอเหตุกุกะกกุศลกุศลที่มีผลไม่ครบสมบูรณ์นั่นคือการทำบุญอย่างเสียไม่ได้นะหรือไม่ก็ทำแล้วก็เกิดเสียดายทีหลังหรือไม่ก็ทำแล้วไปขอคืน <c oughs> <c oughs> มีไหมฮะ <c oughs> มีมีทําแล้วมาคนมาขอคืนมีนะครับอืมอตอนสร้างสานักใหม่ๆมีคนมาขอคืนบอกเออเงินที่คุณทําบุญมาผมสร้างสลาไปแล้วคุณไปงัดเอากระเบื้องขายก็เลยกันหรือว่าไปแกะเอาอิะไปขายเอาเองกันเลยกันก็คนะือทําสลาไปหมดแล้วนี่อ่าเกิดเสียดายนี่วันอะไปไปงะเอาสังกสีขายเอาแกะกระเบื้องขายเอาเอง กุศลทำแล้วเกิดเสียดายนะบางคนทำบุญแล้วไม่รู้จักรักษาบุญทำบุญแล้วเกิดเสียดายแล้วก็แช่งมันตลอดนะแช่งมันตลอดแช่งบุญที่แต่ไม่ํำหน่วยดีแล้วก็แช่งทิ้งก็ยุบไปทิ้งแข่งทิ้งไงยุบไปทิ้งเรียกว่าอากุศลไปเบียดเบียนกุศลขจัญญอากุศลเนี่ยไปเบียดเบียนผลของอากุศลที่เราทําไว้ <N> นะฮะให้เขาใจเดียวเราเรียนไว้กันในเรื่องนี้เรื่องการเบียดเบียนเนี่ยจะทำกุศลทีท่ไม่เต็มใจทําทํอยังเสียไม่ได้ทาแล้วเกิดเสียได้ทําแล้วแช่งด่าต่างๆาเหล่านี้เป็นกุศลเรียกว่าเหตุกะกุศ e ลนําไปสนที่ที่ผลมันไม่สมบูรณ์เมื่อผลไม่สมบูรณ์เวลาไปสนที่ก็วิน่นแหวงขาดหายพิการส่วนโน้นส่วนนี้ไป บางทีก็แขนขาดบางทีก็นิ้วเกินมาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนั่นคืออเหตุกาคุศลวิบากนะไปสนทิดวงใดวดวงหนึ่งน่ะใน8นปําปฏิสนทิไปสนธิวิญญาณแล้วก็มีกรรมชนรูปรูปที่กิจก,กรรมมี9จําได้นะฮะนาจักขุปาาัสสาทโสตปัสสัตขะนะปัสสัตชิวหาปัสสัตกายะปัสสัตภาวะสอง แล้วก็หัตถยะหนึ่งชีวิตรุปหนึ่งไปเก้ารูป <c oughs> ยังลงสู่ไปสนที่กรรมชรูปได้เพียงสามนะครับนอกนั้นเป็นประวัติกรรมชรูปที่ยังลงสู่ไปสนที่สมก็คือหนึ่งกายประสาทไปสนที่พร้อมกับวิบากวิญญาณนะครับสองก็คือภาวะของความเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคร สคือหัตยะรูปสมรูปเนี่ย,ย่างลงไปสุนทีอย่างมากได้สามรูปากายประสาสความเป็นหญิงหรือเป็นชายแล้วก็หัตยะรูปสามรูปนี่นะฮะอย่างใดอย่างหนึง่งนําไปต่อไปสนทีได้สมรูปในสุนทิการเพราะอย่างลงสู่ไปสนทีแล้วกรรมชรูปที่เหลืออีกหกอีกหกค่อยๆเจริญเติบโตตามลำดับ จกักขปปศาสตรค่อยเกิดคานปาปปาสตรชิวหาปปศาสตรกายปาปปศาสตร์ค่อยเกิดตามลังขกายปาปปาสตรเกิดพร้อมกับอิสุนทิการนะครับความเป็นหญิงเป็นชายเกิดพร้อมกับอิสุนทิการอ้าวนี่คืออวัยวะน้อยใหญ่ก็ค่อยจเจริญขึ้นตามลําดับนะครับนะอวยัยะน้อยใหญ่คือตลอดจนการเห็นการได้ยินเป็นต้นเป็นกรรมที่ทําให้ได้ผลในประวัติการนี้จะครบองค์หรือไม่ครบองค์ก็ตาม ให้ผลได้เท่านั้นกรรมที่ให้ผลในปวติการนะฮะจะครบองค์เจนตนาหรือไม่ครบองค์ก็ส่งผลในปวัติการได้จันก,กรรมที่เราทําไม่ครบองค์ก็ส่งผลในปวัติการไม่มีเลยนะฮะกรรมที่ทําแล้วจะไม่ให้ผลกร,รมมีอยู่เรื่องของอโหสิกรรมที่เราไปขอโหสิกรรมนะมันไม่ใช่หรอกครับกรรมที่จะโหสิกรรมต่อกันได้ก็ต่อเมื่อ ไม่มีขันห้ารองรับแล้วได้แก่ผู้ที่เข้าถึงนิพพานแล้วกรรมที่ส่งผล <c oughs> ไม่ได้แล้วก็คือกรรมที่ไม่มีขันห้ารองรับได้แก่ผู้ที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานณปารินิพพานแล้วกรรมที่ยังไม่ส่งผลก็เป็นอโหสิกรรมไปเช่นองคุรีมานฆ่ามนุษย์มามากมายก็มี โอกาสได้พบพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วได้บรรลุปเป็นพระอหรหันต์แล้วก็ปรตนิพพานแล้วบาปจากการฆ่ามนุษย์ทั้งหมดจึงไม่สามารถส่งผลในไปสนธิการได้เหลือแต่ส่งผลในประวัติการไปสนธิการหมดเพราะไม่มีขันห้าที่จะทํากิจหน้าที่ไปสนธิอีกแล้วกรรมทั้งหลายจึงเป็นอาโหสิกรรมนะอโหสิกรรมก็ได้ต่อเมื่อพูดนั้น ไม่มีขันห้ารองรับแล้วนะครับการที่เราไปขอขมาไปกาโอโหสิกันนะครับก็เป็นแค่กิริยาแต่มันไม่ได้ผลนะครับจะขอขม,มาแค่ไหนก็เป็นกรรม,มุนาวัตรตีโลโกนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้นด่าพ่อด่าแม่ไปขอขม,มาพ่อแม่พ่อแม่ขยกให้แต่ผลไหมฮะ ผมกรรมที่ได้ด่าพ่อด่าแม่ไม่พ้นนะฮะไม่พ้นนะหรือจะไปคดไปโกงใครเข้าไปด่าใครเข้าแล้วไปขอขมาเข้าเขาก็ให้ขอขมาอาโทษแต่ผลของกรรมนั้นไม่พ้นหรอกครับไม่พ้นนะจากนั้นเราก็มีพิธีการขอขมาลาโทษก่อนบวชสําหรับสุภาพบุรุษนะฮะไปขอขมาลาโทษขอบวชแล้วอย่าได้ถือเวทถือกรรมเลยขอโหษิกรรมเถอะเขาก็ให้ แต่กรรมของเราที่ทำไปแล้วก็ยังต้องได้รับผลนะคะไม่ใช่ว่าไม่ได้รับผลหรอกครับนะเพราะเป็นอโหสิกรรมไม่ได้ขอโทษก็เป็นกุศลนะครับไปขอโทษขอเข้ามาลาโทษเนี่ยเป็นกุศลนะฮะเป็นกรรมใหม่แต่กรรมเก่าที่ทําไปแล้วนั้นยังต้องส่งผลอยู่แม้ว่าเขาจะให้อาภัยแล้วแต่เราก็ยังต้องพบผลของกรรมที่เราทําอยู่เช่นเดียวกันนะครับให้เ,เข้าใจตรงนี้นะครับนะดันั้นก็ ประวัติการเป็นผลของกรรมที่ครบอง์คหรือไม่ครบองค์ก็ส่งผลนะครับได้ทั้งในประวัติการและกล็ไปสนทิการนะครับสำหรับ,บท่านผู้ฟังที่เขารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจา้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธทิมกาขาวชมรมผู้ฝ่ายเนธธรรมะ และสรัทาของคุณสมแป่นนาวรัตรุ่งเรืองสรัทาของคุณสรินทีนาบำรุงสรัทธาของคุณสลีลาสีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขอดูโหมธนาสาธุมนาโอกาสนี้นะครับแล้วก็คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นสธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินสธาของคุณสำราญจันทรพีทักสธาของคุณสิวเนียนแสกุยสธาของคุณอุไรวันสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุมัตินาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุขขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณสมแป็นนวรักรุ่งเรืองคุณสรินทีนาบำรุงคุณสรีลาสีแสงเด็กชายชาลีโจรน,นาบำรุงและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันเสวัส<ห>บนวบคราาันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหามาาักมองอารมณ์โกรธลบหลงศึกษาพฤ่ิกรรมทำจิตใจให้อสองสงรักษาสินให้มั่นคงจะไม่ลงอาบา